สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิต การสกัดทอง สกัดทองตอน Super Golden ทองนะคะ โดยช่างทอง SCT รอบนี้จะเป็นรอบที่ อุปกรณ์แล้วก็ งานในการปฏิบัติการครั้งนี้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์และพิเศษมากทีเดียว เลยใช้คำว่า Super Golden ทองนะคะ วัสดุที่ใช้ ดูจากรูปนะคะ ดูออกจะแปลกๆนิดนึง อันนี้เป็น CPU รุ่นเก่านะคะ เป็น CPU รุ่น ในเครื่องมินิคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า ก่อน อาจจะมีอายุ 30 กว่าปีนู่นนะคะ จำนวนที่ใช้ผลิตนี่นะคะ ใช้สกัดนี่นะคะเขา ช่างทอง SCT เขาใช้อยู่ที่ 50 ตัว นะคะ วัสดุ อุปกรณ์ครั้งนี้ ทำอย่างดีแล้วก็ วางแผนไว้อย่างดีมาก คือตัว ช่างทอง SCT เป็นวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์จึงสามารถประดิษฐ์ตัวเครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็ทำและจัดเตรียมสถานที่หรืออุปกรณ์ต่างๆ ได้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราดูวิดีโอตามไป เห็นไหมคะว่าตัว CPU นี่จะ อาบ แล้วก็มีทองนี้อยู่มาก มากทีเดียวนะคะ และวัสดุอุปกรณ์ก็จะมี ตัวบีกเกอร์ที่มีสเกลบอกชัดเจนมีหลายขวดเลย หลายบีกเกอร์ มีเตรียมไว้ 3-4 บีกเกอร์นะคะ ทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก เพราะว่าเวลาเราทำงานไปเนี่ยเริ่มต้นมันก็ต้องใช้บีกเกอร์ใหญ่ขึ้น แล้วก็พอ ไล่ไปเรื่อยๆ เราก็ต้องใช้ขนาดที่ว่าเล็กลง เขาก็เตรียมไว้อยู่ 3-4 บีกเกอร์ นอกจากนี้ตัว ขวดที่ว่าใช้สำหรับกรองก็ทำได้ถูกต้องมีตัวบีบหรือวาคุ้ม นะคะสำหรับบีบไล่ลมเวลาที่ว่าเรากรอง ทอง นะคะ ดูแล้วก็น่าใช้สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้นี่หมายถึงว่าถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยเวลาเรากรองการกรองมันก็จะติดหากมีสายตัว นี้ตัววาคุ้มช่วยก็จะทำให้มีอากาศ ขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็เลยกรองได้เร็วขึ้น นะคะ เดี๋ยวดูต่อไปว่าเขาจะกรองให้ดูนะคะ เริ่มต้น ขั้นตอนที่ 1 นำ CPU ทั้ง 50 ตัวมาแช่กรดไนตริก ใส่กรดไนตริก เศษ3/4ของวัสดุ นะคะ คือใส่ให้ท่วมเศษ3/4ของวัสดุ 50 ตัวนี้ก็ร่วมกิโลกว่านะคะ ดูแล้วเหลืองอลามเชียแล้วก็เติมน้ำเปล่า นะคะ ท่วมวัสดุ รอเวลาไป นอกจากนี้เรายังตั้งไฟอ่อนอีก นะคะ ช่างไฟอ่อนเพื่อว่าเร่งให้เกิดปฏิกิริยาขึ้น ดูนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของอุปกรณ์เครื่องดูดฟัน ที่สมบูรณ์เลยนะคะ ช่างทอง SCT ได้ เริ่มลงมือปฏิบัติการแล้วค่ะ เขา มีการวางอุปกรณ์เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มีเครื่องดูดควัน อย่างสมบูรณ์เลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็น วิศวกรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ การทำงานถึงได้ วางแผนแล้วก็ตระเตรียมได้ชัดเจนนะคะ อย่างกับนักวิทยาศาสตร์ทีเดียว ก็เอามานำเสนอให้ ได้รับชมกันนะคะ CPU ในนั้นมีอยู่ 50 ตัวนะคะ บีกเกอร์ขนาดใหญ่ทีเดียวเลย เทกรดไนตริกไปเศษ3/4ให้ท่วมกับวัสดุ น้ำเขาก็ใช้น้ำสะอาดนะคะ เตรียมขวดน้ำไว้นะคะ สังเกต area พื้นที่รอบๆจะจัดวางเรียบร้อยสะอาด ดีมากเลย นะคะ สมกับเป็นวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ใส่น้ำไป อันนี้เราก็รอเวลา นอกจากนี้เรายังตั้งไฟอ่อนนะคะ ตั้งบนไฟอ่อนเพื่อว่าจะเร่งเวลาให้เร็วขึ้น เครื่องดูดควันนี้เขาใช้พัดลม 6 ตัว เสร็จแล้วก็เอา อุปกรณ์ต่อระบายอากาศให้ออกไป ด้านบนด้วยค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาได้ว่าทำเป็นกรวยเรียวแล้วก็ต่อท่อสูงออกไป และสถานที่ก็ทำในที่โล่งกว้าง แจ้งนะคะ เนื่องจากว่า ตัว CPU นี้ มันติดแน่นนานกว่าจะลอกได้ก็ตั้ง 3 วันนะคะ ก็ต้องทิ้งให้เขาแช่กรดไปนานถึง 3 วัน พอผ่านมาได้ถึง 3 วันก็นำมากรอง โอ้ค่ะงานนี้กรองออกมากรองทองเสร็จแล้วได้ทองฟอยล์ ดูสิคะทองฟอยล์นี่ แผ่นเล็ก สวยงามมากเลยใหญ่มากเลย เห็นไหมคะถึงความ อุดมไปด้วยทองคำอะค่ะ เรียกเลยว่าถ้ารุ่นเก่าแล้ว เมื่อก่อนนู้นเก่าแก่มากเลยนะคะ ทองเขาจะเคลือบไว้เยอะมาก ตอนนี้เราดูแล้วก็ โอ้ ถึงใช้คำว่า Super Golden ทองนะคะ คือทองเยอะมากเลย เนื่องจากว่ามันเป็น ชุด CPU รุ่นเก่า นะคะ งานนี้ ได้ทองเพียบเลยนะคะ เมื่อ ได้ทองนั้นมาเราก็มาผสมน้ำยา AR คราวนี้ผสมน้ำยา AR มันก็รู้สึกว่ามันจะมีสีปนเปื้อนนิดหน่อยนะคะ ช่างทอง SCT เขาก็เอานำมากรอง นะคะ เอานำมากรองในเครื่องกรองนะคะ ที่มีสายวาคุมนี้นะคะ สายที่ว่าทำให้ช่วยอากาศเนี่ย ดีขึ้น เห็นไหมคะว่ามันจะไหล เร็วมากกว่า แล้วถ้าอย่างเราเมื่อก่อนเราใช้อุปกรณ์ภายในบ้านอะไรเงี้ย ปัญหาคือเวลากรองแล้วติดตั้งนานกว่าจะเสร็จใช้เวลาหากว่าเรามีตัวสาย ท่อเพื่อไล่อากาศแบบนี้นะคะ ปั๊ม นี้ก็จะไวขึ้น เห็นไหมเขาจะไหลเร็ว แล้วก็ ดูสีน้ำเป็นทอง เป็น AU เป็นตัวโกที่ บริสุทธิ์แล้วก็ สวยมากเลย เห็นไหมคะว่าสายตัววาคุมที่บีบเนี่ยเขาจะมีตรงปลายมันจะมีที่บีบให้การกรองเร็วขึ้น เมื่อ กรองเสร็จนะคะ คราวนี้เราก็จะได้ตัว ทอง โอ้โห เรียกเลยว่าครั้งนี้ AU หรือทองเราเนี่ย มันใสแล้วก็เข้ม เป็นทองจริงๆ อันนี้ในรูปนี้เติมน้ำแข็งไปหน่อยนึงเพื่อว่าลดความร้อนนะคะ เราก็ใส่โซเดียมเมตาไบซัลเฟต เวลาเราใส่โซเดียมเมตาไบซัลเฟต บางทีใส่ประมาณ 4 ช้อน อันนี้เราใส่เยอะเลย เพราะว่า ในเมื่อเนื้อตัวทองอะไรเนี่ยมันเข้มข้นมาก นะคะ เรา บางทีจะบอกสัดส่วนก็ไม่ถูก แต่คือว่าเราก็ต้องดูเนื้อมันด้วยว่า ถ้าเกิดมันมีมากเราก็อัดใส่ไปเลยนะคะ 4-5 ช้อนเห็นไหมเต็มๆไปเลย พอใส่ไปน้ำ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำขึ้น นะคะ อย่างนี้เสร็จแล้ว พอมันตกตะกอนรอทิ้งไว้ ครั้งนี้เราก็วางบนไฟอ่อนเพื่อว่าให้เวลาเสร็จเร็วขึ้น แล้วเราก็จะได้ ตกตะกอนเร็วขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะได้ มัดโคลนดังรูปนี้ นะคะ ต่อมาเราก็เผาทองนะคะ ใช้ ไฟ2หัว เพราะว่าการเผาทองเนี่ยเราอุณหภูมิสูงถึง 1,060 องศา หรือประมาณ 1,100 องศา หัวเดียวไม่พอสังเกตได้ใช้หัวไฟใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ เอามาเทลงตรงแท่งกราไฟต์เสร็จแล้วก็ เราก็เอาอีกหัวหนึ่ง วางบนตำแหน่งข้างหน้า เหตุผลคือเราต้องการให้ทองแท่งของเราเนี่ย หน้าเรียบ นะคะ แล้วก็ ตัวอีกหัวหนึ่งเราใช้ยึดมัดยึด นะคะ ใช้ลวดยึดมัดไว้ติดกับผนัง แล้วก็อีกอันหนึ่งเราก็ใช้มือเจาะ แล้วก็มารอข้างหน้า แล้วเสร็จแล้วก็อีกมือหนึ่งเราก็ค่อยๆเทลงตรงเบ้า เสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำวางไว้ข้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพลิก ตัวแท่งกาไฟนี้ลง และ นำ แท่งทองเนี่ยหย่อนลงในน้ำรอไว้ เห็นไหมคะว่าใส่ถุงมือ ถุงมือนี้จะเป็นแบบถุงสักหลาด เพราะว่าเราใช้อุณหภูมิสูงมาก นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็สวยมากเนื่องจากว่าเป็นวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ทำอะไรทุกอย่างเลิศเลอ perfect มากเลยค่ะ งานนี้ได้ทองคำ 125.6 กรัม ก็คำนวณตัวเองนะคะว่าจะได้กี่บาท แล้วถือว่าเป็นงานทำที่สมบูรณ์มากเลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวต้นดีมากนะคะ คืออาบไปด้วยทอง เดี๋ยวมาดูสรุปกันนิดนึงนะคะ ครั้งนี้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ได้มาตรฐาน และมีเครื่อง ดูดฝุ่น เครื่องดูดควันค่ะ <laughs> เครื่องดูดควันนะคะ ผู้ปฏิบัติการมีความชำนาญ สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันครบครัน เห็นไหมคะว่าเขาจะ ใส่ถุงมือใส่ เครื่อง ปิดจมูกแบบเหมือนกับอันมนุษย์อวกาศทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีหน้ากากมีถุงมือเรียบร้อย ถ้าทำงานในที่โล่งแจ้ง วัสดุที่นำมาสกัดทองก็เป็นทองเกรดสูง เนื่องจากเป็นรุ่นเก่าก่อน จึงมีทองมากนะคะ การกรองวัสดุจะได้ทองฟอยล์มาก ดังกับเกล็ดปลาเลย โอ้โห อย่างรูปเมื่อกี้ที่เห็นบ่งบอกถึงผลลัพธ์สูงทีเดียวเลยนะคะ และน้ำสีหมายถึงตัวน้ำทองที่ได้หลังจากใช้น้ำยาเนี่ย มันเป็น บริสุทธิ์เป็น AU ชัดๆ เป็นทองคำชัดๆเลย เราก็ไม่ต้องไปใส่ยูเรียปรับค่ากลางอะไรเลย เราก็เห็นแล้วว่ามันคือทอง เราก็ข้ามไป เราก็ใส่ไอตัว SMB หรือโซเดียมเมตาไบซัลเฟตใส่ให้มันตกตะกอน ไปเลยนะคะ แล้วก็ ผลลัพธ์ก็เรียกได้เลยว่าได้จำนวนมาก แล้วก็ ทำออกมานี่คุ้มกับทุกอย่างที่ลงทุน ไว้ ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกเลยว่าเป็น Super Golden ทองนะคะ เห็นไหมคะว่า ตัวเครื่องดูดฝุ่นนี้ เครื่องดูดควันค่ะ เครื่องดูดควันขอโทษค่ะ เครื่องดูดควันนี้เขาทำได้สมบูรณ์แล้วก็ การ ใช้อุปกรณ์ของอะไรต่างๆนะคะ ดูย้อนอีกนิดหนึ่งเนี่ย ให้ดูกันนะคะว่าการทำงานที่และสกัดทองที่เป็นในระดับ นักวิชาการอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อะไรก็ดู เรียบร้อยแล้วก็ได้มาตรฐาน นะคะ สะอาดเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เรา ถึงแม้เราอาจจะไม่มีอะไรครบ แต่ว่าเวลาเราทำงานเราก็ต้องมีการวางแผนกะเกณฑ์ไว้ก่อน แล้วก็ ป้องกันตัวเองไว้ก่อน เพื่อว่า ไม่สูดลมควันอะไร สีส้มที่เป็นพิษ นะคะ แนะนำนิดนึงว่าน้ำที่ใช้สมมติน้ำเปล่าที่ใช้อย่าไปใช้น้ำประปานะคะ ควรจะใช้น้ำสะอาด น้ำกลั่นถ้าเป็นไปได้ งานที่ออกมาก็จะดีขึ้น เพราะว่าถ้าใช้น้ำประปานี่ก็จะเป็น มีคลอรีนนะคะ คือเราต้องเวลาเราทำงานแต่ละครั้งเราก็ต้องเพิ่มปรับระดับมาตรฐานตัวเองให้ดีขึ้น ดีขึ้น ยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ มาถึงตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยว่าให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ ในช่องโกนี้ด้วยนะคะ อย่าลืม แล้วก็ช่วยคลิกไลค์ชอบเพลงที่ร้องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดู กัน ไปจนจบคลิปนิดๆหนึ่งนะคะ โคลสให้ดู เครื่องดูดควันนะคะ ที่ ช่างทอง SCT ได้ทำไว้ บีกเกอร์ขนาดนี้ใหญ่มากเลยขนาด 1,000 กรัมนะคะ 1,000 กรัม 1 ลิตร มากกว่า 1,000 กรัมนะคะ ขนาดใหญ่ คือถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วของวัสดุก็เยอะ เวลาที่เราเติมน้ำยา AR อะไรก็จะ หรือเติมอะไรมันจะไม่ บางทีมันมีปฏิกิริยามันก็จะไม่ล้นออก นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะใส่ ตัว หน้ากากนะคะ หน้ากากแบบนี้แน่นอนไม่ได้กลิ่นตัว ควันสีส้มนั้นแน่นอนเลย ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดชอบเพลงที่ร้องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ